อย่างสมมุติเรามีคนมาสร้างภาษาที่ไม่ดีให้เราครับ เราควรจะอดทนหรือเราควรจะหยุดภาษานั้นครับ ในในในฐานะหรือที่เราพอพอพอจะทำได้ครับ
ถ้าเราหยุดผัสสะด้วยปัญญาก็แยบคายกว่าสิอ่าเป็น
น่าจะทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่พิจารณาแยกองค์ประกอบผัสสะเลยเนี่ยผัสสะมาละ ทางลายเนี่ยทางตาเนี่ยนะ
ครับ
ทางหูบ้าง ทางนั่นทางนี้บ้างเนี่ย อ่า
แล้วแล้วถ้าเราจะหยุดหยุดผัสสะที่เขากำลังสร้างครับ อย่างเช่น เขากำลังด่าเรา
อ่า
เราควรจะทนฟังหรือเราควรจะขยับลุกปุ๊บให้เขาตกใจแล้วเขาหยุด
อ่า
แล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำหรือไปไหนก็ได้ครับ คือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องอาสวะในส่วนที่ควรเลี่ยงก็มี
อ่าฮะ
เรื่องในการพูดทั้งติทั้งชม
อ่าฮะ
โดยความเป็นจริงโดยการอันควรอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
คำถามก็คือว่าการทนรับผัสสะกับการสร้างเหตุให้เขาหยุด
แต่ถ้าติแล้วเขาไม่หยุดแล้วมันจะเกิดเรื่องอ่ะเราก็ต้องต้องพิจารณาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าพิเอ่อพิจารณาว่าไม่เกิดเรื่องดีกว่านะ
คืออย่างสมมุติ ครับ ครับครับ
ถ้าเกิดเรื่องให้เขาก่อฝ่ายเดียวเราไม่ไปก่ออย่างเงี้ยเขาอยากก่อก่อไปเขาอยากก่อเรื่องก่อไปอย่างเงี้ยอ่าแต่เราก็รับรู้รับทราบแล้วก็ปล่อยวาง น่าจะดีกว่าถูกธรรมะกว่านะ
ถูกธรรมะกว่าใช่ไหมครับ
อ่าใช่เพราะเรามุ่งการหลุดพ้นไงเขาไม่ใช่เรื่องของเขาแต่เราอยากหลุดพ้น
ครับ
เราก็สังวรสำรวมอินทรีย์เป็นเต่าหดหัวแขนหดหัวแขนขาไว้ในกระดอง
ครับ
ไม่ยืดหัวแขนขาไปให้สุนัขจิ้งจอกมันกัดกินเอาบางทีเราคิดว่าเราจะโต้ตอบอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็คนพาลมันก็มีวิธีโต้ตอบที่เบี่ยงเบนประเด็นเรื่องอย่างอื่นไปได้มันมีวิธีแต่งเรื่องเยอะแยะไงหยิบตรงโน้นตรงนี้มานิดๆหน่อยๆสร้างเรื่องขึ้นมาเราก็จะแก้กันไม่จบโต้กันไปโต้กันมาอย่างเงี้ย
ครับ แล้วแล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าว่าการการทนเนี่ยมันจะไม่ได้รับภาษาที่เขาจะสร้างหนักขึ้นเรื่อยๆรอการโต้ตอบจากเราอะครับ
ก็
เราจะรู้ว่าฐานะว่าเอ้ยเด็ก
ยอม ยอมตายให้ได้แบบภิกขุชาวสุนาปรันตชนบทใช่ไหมเออถ้าเรายอมตายได้เนี่ยใช่ไหมเออผู้เจ้าถามเนี่ยเนี่ยจะไปที่ชนบทตรงนั้นน่ะชาวสุนาปรันตชนบทเขาดุร้ายนะชอบด่าบริพาทใช่ไหมอ่าภิกขุนี้ก็ไม่เป็นไรดีกว่าเขา ประหารข้าพงด้วยฝ่ามือใช่ไหมอ่าแล้วถ้าเขาประหารเธอด้วยฝ่ามือล่ะดีกว่าประหารด้วยก้อนดินอ่าถ้าอ่าถ้าเขาทำร้ายเธอด้วยก้อนดินล่ะดีกว่าทำร้ายด้วยก้อนท่อนไม้ อ่าถ้าเขาทำร้ายเธอด้วยไม้ดีกว่าเขาทำร้ายข้าพงด้วยศัตราอ่าถ้าเขาทำร้ายเธอด้วยศัตราล่ะดีกว่าทำร้ายข้าพงด้วยอาวุธ ใช่ไหม แล้วถ้าเขาปลิดชีพเธอล่ะ อืมก็ไม่เป็นไร นะสาวกของพระผู้มีพระภาคเนี่ยอิจฉาละอาใจในกายที่เป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่ นะแสวงหาสัตตราเพื่อฆ่าตัวเองก็มี ใช่ไหมแต่ตอนนี้สัตตรามาอยู่ตรงหน้าเราแล้วไม่ต้องวิ่งแสวงหาเลย <laughs> โชคดีจังๆเลย นะตายก็ตายก็เขาอยากให้เราตายก็ไม่เป็นไร เวลาเขาจะให้เราตายโยมก็สำรวมอินทรีย์นิ่งๆนะดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกเอามันจะทำยังไงอะโยมนะ มันจะตายแล้วอะใช่ไหมเออ ต่อสู้กันไปก็เท่านั้นน่ะใช่ไหม ก็สำรวมอินทรีย์ดีกว่าใช่ไหมอืม
พระอาจารย์ครับแล้วถ้าเมื่อไหร่ละเมื่อไหร่จะเป็นความรู้สึกว่าเบียดเบียนครับคือความรู้สึกยอมตายเนี่ยถือเป็นการเบียดเบียนตนไหมครับ
ไม่อ่ะก็คือเราเราสละไง ว่าตนเนี้ยไม่ใช่ตนอยู่แล้วกายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งไม่ใช่ของบุคคลเราอื่น เราไม่ได้อยากจะฆ่าตัวเองก็เขาอยากฆ่าแล้วเราก็พูดดีๆกับเขาแล้วเขาไม่หยุดไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกก็ปล่อยนิ่งๆใช่ไหมอ่า
แล้วเราควรเลี่ยงไหมครับหมายถึงว่าอย่าง
ก็ก็เลี่ยงก่อนไงหลีกก่อนเลี่ยงก่อนให้เหตุให้ผลก่อนบอกก่อนอะไรก่อนใช่ไหมให้เหตุผลหมดแล้วอะไรหมดแล้วไม่ได้ไม่ได้ก็
ครับ
นะสำรวมอินทรีย์
และอย่างภิกษุที่ว่าเนี่ยเลี่ยงไปเมืองอื่นได้ไหมครับหมายถึงตัวอย่างในในพระสูตรเนี่ยครับ
เออก็เลี่ยงไปเมืองอื่นก็ได้อะนะแต่พระศาสดาก็คงเห็นเหตุปัจจัยแล้วอ่ะอืมเพราะว่าภิกขุรูปนี้ก็ไปสร้างอริยคนให้ได้อีกจำนวนมาก
ครับ
อ่าแล้วตัวท่านก็ผู้เจ้าก็คงมองแล้วว่าคงมีทำเครื่องอยู่แล้วล่ะเอาตัวรอดแล้วล่ะ ยังไงไปเมืองอื่นถ้าเหตุมันจะต้องตายมันก็ต้องตายอยู่ดี
ครับ
ใช่ไหม
เพราะว่าพระเจ้าท่านยังตรัสในอาสวะในส่วนที่ควรเลี่ยงก็มีครับ
ใช่
บอกก็
ใช่สิงโสโครก
ให้เดินเลี่ยงไป ครับ
ช้างดุม้าม้าดุงูดุสุนัขดุอย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่ต้องไปวิ่งหามันไม่ใช่อยู่ๆแหมอยากฟิตใช่ไหมไปเข้าซาฟารีเวิลด์เดินเล่นนะสิงโตตะครุบตายพอดีไม่ต้องไปท้าทายขนาดนั้นใช่ไหม อ่าแล้วก็อยู่ของเราธรรมดาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเหตุปัจจัยมันเข้ามาเองมันก็ช่วยไม่ได้นะ
ครับแล้ว และอย่างคราวนี้เราจะพิจารณายังไงให้เรารู้ว่าอันนี้เราควรเลี่ยงไม่ควรเลี่ยงหรือควรแลกคือการอดทนเนี่ยมันเหมือนการเข้าไปแลกอะครับ
อือฮึ อืมอืม
แลกว่าอกุศลในใจเราจะเจริญขึ้น
อืม
หรือจะกุศลจะเจริญขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะ
ใช้ใช้ตัดสินใจยังไงอะครับ
ก็คือไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไง เราเรากล่าวไปเนี่ยการกล่าวของเราเนี่ย มันทิ่มแทงเขาด้วยหอกปากไหม ถ้าทิ่มแทงเราก็อย่าไปทิ่มแทง
ครับ
นะ อ่าเราเราก็ไม่เบียดเบียนนะ ตนเองเราก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเราก็ไม่เบียดเบียนไงอืมก็ต้องใช้ปัญญาสติปัญญาพอสมควร
ใช่ใช่
พระศาสดาเลยบอกการอยู่กับคนพาลเนี่ยต้องอยู่ด้วยสติและปัญญา ถึงจะเอาตัวรอดได้ นะไม่งั้นก็คือต้องหลีกออกมา กุศลกรรมบทสิบเราต้องวาจาเราต้องทำ พยายามไม่ไม่พูดไม่ดี อ่าเพราะการคิดไม่ดีเป็นเหตุให้พูดไม่ดีการพูดไม่ดีมันมาจากการคิดไม่ดี พระองค์บอกว่าพอมิจฉาสังกัปปะบริบูรณ์เนี่ย นะมิจฉาวาจาก็บริบูรณ์ พอมิจฉาวาจาบริบูรณ์มิจฉาตะก็บริบูรณ์มิจฉาอาชีวะก็บริบูรณ์ไล่ตามกันมาเลย เพื่อนฝูงที่มากับเราก็ ก็จะเป็นพวกมิจฉามาด้วยกัน นะอ่าเพราะมันจะคอเดียวกันไง แต่ถ้าเราอยู่ในศีลในธรรมปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ไม่กล้ามาการพูดคุยของคนมีศีลศีลมันจะเข้ากันไม่ได้การไปในสถานที่มันก็เข้ากันไม่ได้ ก็เหมือนกับคนพอ นั่งสมาธิรักษาศีลปุ๊บเนี่ย นะพวกคอเหล้าเนี่ยจะบอกเลยว่าเพื่อนที่ที่กินเหล้าจะหายไปหมดเลยนะพอเรามาประพฤติดีปุ๊บเพื่อนหายไปบานเพื่อนที่เพื่อนไม่ดีทั้งนั้นเลยมันเบาสบายดี นะอ่ามีเพื่อนดีคนเดียวพอละ หรือถ้าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรอะไรเราพึ่งตนพึ่งธรรมได้ และเพื่อนที่ดีที่สุดคือมรรคมีองค์แปดพระเจ้าบอกธรรมะ ดีที่สุดเป็นกัลยาณมิตรที่แท้จริงอย่างนี้ เราลองใช้หลักการของพระศาสดาในการ ตัดสินในการแก้ปัญหาชีวิตทุกอย่างน่าจะดีกว่านะ อ่าแล้วก็อาจจะใจเย็นๆลงนิดนึงก็คือนิ่งๆก่อน อ่าอาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงแต่ถ้าคุ้มค่าไหมล่ะแต่สักสองปีสามปีแล้วทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม อย่างเนี้ยมันก็น่าจะคุ้มค่าใช้การเวลาสักนิดนึง เราอดทนไม่มีการไม่มี feedback กลับไปว่าจะต้องเอ่อโต้ตอบเขาอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เฉย เขาทำอะไรมาใส่ร้ายป้ายสีก็เฉย เหมือนพระศาสดาบอกเนี่ยสีมาระบายไปในอากาศเนี่ย สีติดอากาศไหม ก็ไม่ติดใครเขาจะใส่ร้ายป้ายสีเขาจะด่าทอว่าเรา ทำจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกับน้ำคนเอาเท้ากระทืบดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้ำลายใส่อุจจาระปัสสาวะลดใส่ดินดินก็เฉย คือโยมต้องนิ่งต้องนิ่งมากตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วเราต้องนิ่งๆทำจิตเสมอด้วยน้ำใครเขาจะเอาของสกปรกโสโครกทิ้งลงในน้ำน้ำก็ไม่อิจหนาละอาใจน้ำก็นิ่งเฉย ทีนี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่ไงอยู่ด้วยธรรมะคืออานาปานสติ ก็ให้เรากลับมาทำอานาปานเจริญให้มากทำให้มากนะ เอาธรรมะเป็นเพื่อน เหมือนพระศาสดาตรัสเนี่ยพราหมณ์ที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ด่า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 พระเจ้า พระเจ้าก็บอกว่าเออพราหมณ์ ญาติเคยมาบ้านพราหมณ์บ้างไหมบอกเคย แล้วเคย พราหมณ์เคยเวลาญาติพี่น้องมาสู่บ้านเนี่ยเคยเอาข้าวเอาน้ำให้เขาบ้างไหมก็บอกเคย แล้วถ้าญาติที่มาเยี่ยมพราหมณ์เนี่ยไม่ทานข้าวและน้ำที่พราหมณ์เอาไปให้เนี่ยข้าวและน้ำจะเป็นของใคร พราหมณ์ก็บอกว่าก็เป็นของเขาเหมือนเดิม พระศาสดาก็บอกว่าเนี่ยการด่าของพราหมณ์เนี่ยเป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียว นะเพราะว่าตถาคตไม่บริโภคร่วม นะอ่า นั้นเราไม่ไปบริโภคร่วมกับเขา อกุศลก็เป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทำร้ายโยมด้วยอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อน เมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศลกรรมบทสิบ จิตของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย เป็นโทษที่เขาคาดไม่ถึงว่ามันจะได้รับเพราะเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้ศึกษาหรือว่า ศึกษาแต่ ทนต่ออารมณ์ไม่ได้ที่จะหักห้ามความพยาบาทความกระทำซึ่งมิจฉาวาจาดังนั้นเราก็ไม่ไปบริโภคร่วมกับเขาดังนั้นถ้าเราไปบริโภคร่วมกับเขาเนี่ยมันก็จะพระเจ้าบอก จะแย่กว่าเขาด้วยซ้ำจะเร็วกว่าเพราะว่า เราจะต้องทำให้หนักกว่าเขาเขาหนักมาแค่นี้เราต้องหนักกลับพอหนักกลับปุ๊บเนี่ยจิตเราก็เราก็ไปตกในผืนนาที่มันแย่กว่าเขามากเข้าไปอีกดังนั้น เป็นการเหมือนกับจะชนะแต่เป็นการพ่ายแพ้ตัวเองเป็นการตัวเองเนี่ยมันจมลงซึ่งหลักธรรมอันเนี้ยพระศาสดาเป็นผู้รู้ไงเหมือนเรากำลังกำลังจมลงในทุกขติดังนั้นใครคิดไม่ดีคนนั้นก็คือได้รับทุกขติแต่คนที่กำลังคิดไม่ดีอาจจะรู้สึกเนี่ยชนะ ฉันมีกำลังเหนือกว่าฉันจัดการเธอได้ฉันแกล้งเธอได้ฉันฉันเอาชนะเธอได้ทำให้เธอเสียหายทำให้เธอเสียชื่อทำให้เธอเสียใจทำให้เธอหมดประโยชน์ที่ควรได้ก็ปล่อยเขาไป เพราะเขายังคิดอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ยอบายทุกขติวินิบาตนรกก็ย่อมเกิดแก่เขาแต่ถ้าเรานิ่งเราไม่ไปบริโภคร่วมเนี่ยสุคติเกิดแก่เราทุคติไม่เกิดแก่เราก็ไม่ต่างกับท้าวสักกะใช่ไหม กับท้าวเวปจิตติที่ ทะเลาะกันหรือว่าลบลาฆ่าฟันกันอย่างเนี้ยนะนั้นท้าวสักกะเนี่ยเป็นจอมแห่งเทวดาเป็นฝั่งกุศลเนี่ยนะ อดทนทุกอย่างนะ ดังนั้นถึงแม้โยมจะเป็นเป็นเทวเป็นเทวดาโยมก็จะเจอปัญหาเหล่านี้ถ้ายังอยู่ในกามภพมันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งลบลาฆ่าฟันกันท้าวสักกะเนี่ยอดทนที่จะไม่โกรธ ไม่ไปตอบโต้อย่างพวกยักษ์เนี่ยอสูรมานั่งที่อาสนะของท้าวสักกะพวกเทวดาลูกน้องท้าวสมุดาวดึงก็ไปด่าด่าไอ้ยักษ์ตัวนี้ ไอ้ยักษ์ตัวนี้ก็ยิ่งรูปงามรูปงามรูปงามขึ้นเรื่อยๆดูดีขึ้นเรื่อยๆเทวดาก็เลยเริ่มหยุดเอ๊ะสงสัย ไอ้ยักษ์ตัวเนี้ยมีคำด่าเป็นอาหาร ยิ่งกินมันนะยิ่งมันได้รับมันขึ้นงามขึ้น ก็เลยกลับมาเลยกลับมาบอกท้าวสักกะว่าทำยังไงดีอ่ะ มันมียักษ์ไปนั่งที่อาสนะของท้าวสักกะเนี่ยพวกข้าพเจ้าก็ลุมกันด่าว่าแต่มันยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆท้าวสักกะทำยังไงรู้ไหมเข้าไปหาเสร็จคุกเข่าประนมอัญชลีไหว้ ไหว้ยักษ์เป็นท้าวสักกะราชาแห่งเทวดาพนมมือไหว้ไปแล้วก็ประกาศว่า ข้าคือท้าวสักกะเทวราชไอ้ยักษ์ยิ่งหน้าตาทุเรศลงทุเรศลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผลที่สุดก็อันตรธานหายไปจากอาสนะของท้าวสักกะเองโอ้โหท้าวสักกะ ถือว่าลดตัวเองมากนะถึงกับยอมคุกเข่าประนมมืออ่าไม่โกรธนะ นะซึ่งมันน่าจะ สักเปี้ยงหนึ่งใช่ไหมอ่าเป็นแบบเราเนี่ยเราโอ้โหไปโน่นเหรอ <laughs> อยากจะปลีเข้าไปจัดการนะไม่ไม่เอา ไม่เกิดประโยชน์มันมันผิดตั้งแต่คิดแล้วใช่ไหมความคิดมันก็เป็นอกุศลเนี่ยใช่ไหม ตรงเนี้ยเป็นการรักษาประโยชน์ตน แล้วก็รักษาประโยชน์ผู้อื่นด้วยนะเขาไม่เดือดร้อนไม่เจ็บตัวเพราะเรานะแล้วเราก็ไม่ต้องไปอบายเป็นการรักษาตนรักษาประโยชน์ผู้อื่นด้วยแต่คนพาลคนเขลาเนี่ยเขาจะคิดว่าเราโง่ อ่าผู้เจ้าบอกไม่เป็นไรปล่อยเขาคิดไปประโยชน์เกิดกับเราอ่ะใช่ไหมประโยชน์เกิดกับโยมใช่ไหมโยมสามารถดำรงคติของความเป็นมนุษย์เป็นเทวดาอยู่ได้ แต่เขาจะดำรงไม่ได้เพราะเขาผิดตั้งแต่ศีลและธรรมผิดอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยใช่ไหม เราก็ต้องเมตตาเขาให้อภัยเขาถือว่า เขายังเป็นคนพาลเป็นคนหลงอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ภายใต้การเมตตาให้อภัยก็คือเราต้องอดทนนะ เราต้องรู้สึกว่าเหมือนกับเราเสียเปรียบทำไมจะต้องมาอดทนกับคนอย่างนี้ใช่ไหมอ่าแต่เราก็ต้องอดทนเข้าใจไหม อ่าเนี่ยอย่างนั้นก็พยายามตอนนี้ขั้นต้นน่ะ อดทนไว้ก่อน ขันติปรมังตโปติติขาเนี่ยขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งมันฝืนใจอ่ะมันไม่ถูกใจหรอกแค่จะโอ้โหอดทนเหมือนเหมือนโง่อ่ะเหมือนเราโง่จริงๆเราก็มีความฉลาดมี ความสามารถที่จะฟ้องร้องก็ได้มีอะไรต่ออะไรที่จะทำก็ได้แต่ก็ทำไปก็ไม่มีประโยชน์เท่านั้นนะ มันก็เป็นคดีความฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมา ใช่ไหมอ่ามันเป็นเรื่องของโลกธรรมคนที่ที่ยังติดโลกธรรมแปดอยู่มันก็ ก็จะทำอย่างนั้นอ่าก็จะไม่ ไม่เห็นประโยชน์ที่จะหยุดการเบียดเบียน ก็จะมีการเบียดเบียนอยู่ ก็ดูอย่างพระเทวทัตเนี่ยขนาดคิดจะฆ่าพระพุทธเจ้าพุทธเจ้า ไม่ว่าอะไร ซึ่งจริงๆท่านจะออกกฎปาราชิกข้อที่ห้าก็ได้ใครคิดฆ่าพระเจ้าสึกออกไปซะ ไล่ไปซะ แล้วพิมาห้อมล้อมพระพุทธเจ้าพระเจ้าไม่ต้องไม่ต้อง ตถาคตไม่ตายเพราะความพยายามของผู้ใดนะไม่ต้อง ให้ไปทำความเพียรกันคนที่ส่งมาฆ่าพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ให้ธรรมะ กลายเป็นคนดีไปหมดเลย มาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะเราต้องใช้ ใช้ธรรมะ ชนะอาธรรมเนี่ยนั้นเราก็ให้ยืนอยู่บนความดีอย่างน้อยเราก็ไม่เดือดร้อนเพราะอกุศลของเราเองที่เราสร้างขึ้นไง ใช่ไหมคนที่ไม่ไม่เชื่อหลักการตรงเนี้ยคือไม่เชื่อคำสอนของสัมมาสัมพุทธะก็จะไม่อยากทำตาม แล้วก็จะมองคนที่ทำตามว่าเป็นคนโง่อย่างนี้อ่าพระเจ้าก็บอกไม่ต้องสนใจเพราะจริงๆเราฉลาดกว่าเขา เราชนะศึกที่ เอาโดยยาก ศึกในสังสารวัฏ